สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่าครับ อันนี้คลิปที่สอง มื้ออันคลิปมื้อนั้นก็มากินปลาหมึก มื้อนี้ก็มาซอยจุ๊ตามคำเรียกร้องครับ
คนขอเยอะ
คนขอมาหลาย ว่าให้ซอยจุ๊ ที่แรกก็ย้านอยู่ แต่ว่าหันไปปรึกษากับร้านเนื้อแล้วเขาบอกว่า ผมผ่านแล้ว คันบ่ผ่านผมบ่ได้มาขายดอก ก็จั่งว่าสบายใจได้บัด น้ำจิ้มนี่นั่นเพี้ยนี่ เดี๋ยวสิส่งน้ำจิ้มให้มึง เอาเลย เอาเลย เอานี่รส เพี้ยต้มแล้วเด้อย่างดีเลย เอาว่าง เอานี่ละ เอาอันนี้ละ เอานี่ละ ถึงอยู่ น้ำปลาครับ น้ำปลาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ อันนี้โอมามิ อิหยังก็ชูรส
ผงนัว ผงนัว
ผงชูรส ผงนัวครับพี่น้อง
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ
เออ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แล้วก็นี่ข้าวคั่วตำเองนะครับนี่ ตำใหม่ๆเลย ฮ้อนๆอยู่นี่ ฮ้อนๆใหม่ๆ เอานี่จักหน่อยก่อนไหม ย่านบ่ขมครับ
อะไรอะ
ดี บ่แม่นพก แต่ว่าหันคุณภาพเขาว่า ใส่ดีเข้าไป จะได้ขมๆ มันว่าล่ะ น้ำพริก พริกก็ตำเองครับ ตำเอง พริกก็ได้ พริก เฮ้ย อย่ามาส่งสายตากูนะ <laughs> บ่ได้กินเด้ ส่งสายตานี่ เรียบร้อยไปฮอด พี่ผัก ผักหั่นมาเรียบร้อย อย่างดีเลย อย่างดีเลยพี่น้อง ผักอย่างดีเลย ใส่เข้าไป แต่ว่าพริกมันหน่อยบ่ฮึ
พอดีแล้ว
เอาบ่ บ่มักกินเผ็ดบ่ บ่มักกินเผ็ด
ช้อน ช้อน
บ่มักกินเผ็ดก็มาลุย มาลุยกันมา อ่ะ ทำงานเนี่ย เยอะเสือ ผักก็มี เนี่ย ผักชี โหระพา ต้นหอม บักแตง ผักกาดหอม อย่างดีเลยพี่น้อง
ผ่านปะ
ผ่านบ่
ขม
ฮะ
พอดี
นัวยังอ่ะ เดี๋ยวมา
ใส่อีก ใส่ชูรสอีกก็ได้
ขมตาย
โอ้ย นัวแล้วเด้
เอาแบบขมตาย
เนื้อสิเอาจักหน่อยบ่ บ่ย่านหัว บ่ย่านหัวลั่น
อะไร ชิมดู
มื้อนี้มา มื้อนี้เอาหลานมานำเด้มื้อนี้
อ่ะ
มื้อนั้นมาตาลูก มื้อนี้มาหลานพร้อม
ใส่น้ำปลาจักหน่อยนะ
เออ บ่
บ่นัว นิดนึง นิดนึง
มื้อนี้หลานมาพร้อมเลยมื้อนี้
โอเคแล้ว
จัดไป จัดไป ลูกกับหลานช่วย มา
ช้อนมาพ่อ
เอาเลย เอามีด มักตัวใดเอารถ
หั่นให้หน่อย
เอาซ้อนไว้ สิมาใส่พอให้หยังวะ ไปซ้อนหม้อหนึ่งใส่วะ อันเนี้ย
30 กีบ
30 กีบ 30 กีบห่อตับเขาว่าแซ่บคักเด้ อ่ะ
ลองดูดิ
ถือไว้
ผ้าขี้ริ้วห่อตับ
ถือไว้ ผ้าขี้ริ้วห่อตับอ่ะ ไป เอาไปเอาไปไป
เอาก่อนเลยเหรอ
เอาก้อนหมูแล้วล่ะ กับมาใส่พอแล้วพอมาสิได้เฮ็ดก้อนหมูแล้ว
อื้อ
มา
นั่งบ่ถนัด
มาให้หลานนี่บัดหลาน ผ้าขี้ริ้วห่อตับ
มันใหญ่อะแถว
เอา เอาที่คิดพ่อกันเนี่ยล่ะบัดคิดพ่อเด้โอ้คิดพ่อคิดพ่อลุงคำเด้เนี่ย
ขอท้าวะ
คิดพ่อลุงคำเด้บัดคิดพ่ออีหยังก็คิดพ่อลุงคำเด้บัดห่อม้วนๆเข้าไปรดม้วนๆเข้าไป
บาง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  มา เอ๊ะ
ลุยผักเข้าไป
สวยไงนะพี่น้อง
โรยยังไง เอ้ย อะไร คือวะ
สุดยอดสุดยอด
เอามั่ง ไม่พอเอามั่งดิ
เอาบ่เมืองบาดเมืองพอบาด เมืองพอบาดบ่เอาได้คำหน่อยๆบ่มักคำใหญ่ๆไปเลย เอาเปรียบหมู่บ่วะ ของพอนี่มีแถมผมเด้ แถมหยังหูจักบ่บัด พี่แนวแถม แนวแถม
ลูกโดด
ลูกโดด นี่ลูกโดดนี่บ่พอแต่พอโดดนี่ลูกโดดพร้อม มาทั้งลูกโดดทั้งเสก อ้ายเสร็จเสร็จ ย่างดีเลยพี่น้องโอ้ บ่ทันกินก็แซ่บแล้ว ว้าโถ
ฮะ
แล้วกาเลย แซ่บปานนี้เนาะ
จุพี่น้องจุ
อันใหญ่ดี
กินใหญ่ไปได้ ขาดตอนแนวแก่พี่น้อง
ขั้นเทน่า มา
อันนี้เหนียวใช่ปะ
บางทีมันต้องมีแนวแก้มต้อง
สองเศร้า
สองเศร้า นั่นละก็บอกให้แล้วก็บอกว่าให้มานำบ่เสีย นะเฮ้ย เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บลุยเลย
เอา เอา นี่ลองกับเนื้อดูดิ ห่อเนื้อดู
เนื้อสดๆเนื้อสดๆใส่ น้ำจิ้มขมๆ เผ็ดๆ น่าดีจังวะ จังซี่ล่ะ จำพ่อเขาเพิ่นเรียกร้องมาเด้อว่าให้กิน ซอยจุซอยจุมันแซ่บปานนี้ตัวเนาะ
สดน้ำนะ
เอ้ย ผมบ่เรื่องครับ
ขมลงครับ ช้อนมาใส่ ช้อนมาสดจังไง อีกช้อนเอามาอีกมันทั้งหลังมาเนี่ย รสจะคักจะบาด สุดยอดเลยว่ะ ทำพ่อเขาให้กินซอยจุเด้อเนาะ
ตับหวาน
เอิ้นคันแทนา กินเป็นบ่คันแทนา <laughs> ว่ามันสิไปเลียคันแทนาได้กินคันแทนานี่คันแทนาอยู่นี่30 กีบ
พอแล้วกันอันใหญ่ๆเนี่ย
ใส่ขน ว่ากันไป เผ็ดพอบ่เผ็ดเอาพริกอีกบ่
อีกเนี่ย
ฮะ เอาบ่พริก
เอาอีก
30 กีบคนกันนะ สมมุติว่า เอาหล่นๆบ่ห่อตับมันสิแซ่บบ่เนี่ย มันแซ่บตัวน่ะมึงไง
พริกตำด้วยพริก
แซ่บคือเก่า
บ่เว้าหลายใหญ่ห่างครับพี่น้อง
แซ่บคือเก่า ลูกโดด บ่ต้องพอโดดดอกลูกโดดก็พอ ยังไง กินเข้าไปจะเสกบ่แห้งบ่มีผู้ใดอยู่ ทั่วก็มีแต่ผู้ว่า งับเข้ามาฮะ มาถึงหมกทั่วพุ่น
เอาชิ้นนี้ดู ชิ้นใหญ่
นี่นะครับ
มันเนี่ยหั่นตัด เส้น <coughs> ไอ้ หั่นตัดเส้น จังหย่ำง่าย โอ้คือเผ็ดอะ เจอไปลูกนึงคือเผ็ดแต่น้ำมัน น่าพี่น้องมา ล้นสำหามยันแต่คุณ ใครเนี่ยสาวท่าน
คำปานนี้ยังมียังวันอยู่
เดี๋ยวมันธรรมชาติ มันหูมาแซวตัว ลองกันนะขั้นแท้หน้า อ่ะ
ไม่เคยกินไม่กินนะ
บอกเคยยังมันแซ่บเลยดิเนี่ย
เห็นแต่เขาย่างนั่นแน่นะ
หน่วยไปย่าง
แม่นบ่
อันนี้มึงนั่น
บางๆคืออยู่
บางๆ
บางๆบางๆบ่เคยกินจักเที่ยเลยคันแท้หน้านี่
เอามันติดหลายเอาลองมึงก็ ซีมมึงก็พอ
ส่วนใดของมันนี่
ก็ข้างหน้าแบบ ส่วนเนี่ย
อืม
มันเป็นของที่แซ่บ
กรุบๆเยอะพี่น้อง
ของที่แซ่บที่สุดเนี่ย
ตกใจหมด
ของที่แซ่บที่สุดในคันเทน่า
บ่เคยสั่งจักเที่ยไปกิน ที่แรกนึกว่ามัน30กีบเป็นงานแท้หน้าที่แรก
ลอง นี่เด้30 กีบ
บ่
เลื่อนในหลายอย่างถึง คันเทน่าคือตัวนี้ เนื้อกับบ่แมน อันนั่นก็บ่แมน มันเป็นอันแบบ เส้นๆไหม
เอ็น
แบบเอ็นกับบ่แมนแต่ว่ามันเป็นเนื้อเป็นเนื้ออยู่แต่ว่ามันบ่เนื้อบ่แมนเนื้อ
เอ็นก็บ่แม่นบ่
มันของแซ่บว่าไง ให้เราตับเอาตับยังอยู่เลย ห่อเข้าไป
แน่น้อยตับ
ตับหน่อยมันตับหน่อยมันนี่
หมดเหรอ มันหมดเหรอ
สงสัยคนกินตับหลาย
มาทันก็แล้ว
เมื่อท่านเขา ไม่ได้สั่งไว้ไหม ไม่ได้ไปซื้อเองแล้วลูกไปซื้อ ลูกไปซื้อเอง ของก็อยู่แต่เฮียน กินข้าวอยู่บ่
บ่คิดเอี่ยมแล้ว
ข้าวก็มีเด้อ
อ้าว ไม่บอก
นะ
โอ้
ข้าวหนึ่งไม่เลยข้าวยังมันยังอายอยู่เนี่ย
บ่
เขายังอาย
กินจนจะอิ่มแล้ว
เขายังอายมันอายเห็นยังจังว่านี่นะ อะไรแล้วก็หนึ่ง ผมก็หนึ่งเขายังอายอยู่ ละ
คือคำหน่อยแท้
กินไปแล้วครึ่งหนึ่ง
<laughs>
หั่นแล้วนี่วะ พอแล้วไม่ต้องใส่มีดละเสียบไว้ ว้าคือเสียบ
เริ่มสิอิ่มแล้วได้ไหม
ตอนยังไง ตอนยังไงเนื้อยำแบบเต็มปากเต็มคำ ว่า โควิดมาบ่ได้กินตั้งโดนเนี่ยมันเป็นปีแล้วบ่ นี่ครั้งแรกเนี่ย ไปร้านเขาก็บอกว่า ร้านผมผ่านอย.แล้วเขาว่า สบายใจแล้วแหงอยากตะสาดอ่ะ แหงอยากตะดนหรอ ผ่านอย.แล้ว คันไม่โลกเขาบ่ให้ขายว่าซั่น ร้านว่า สบายใจกูเนาะกูแหงอยากอยู่ว่ะ ซอยจุซอยจุ
อ่ะเผ็ด รู้ว่าเผ็ดก็ยังกินอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวซีสาดนะ ขอพักไง
ว้า กินหมดไหมเนี่ย
ไม่หมด เยอะเกิน
ว่าเหมือนกัน หยุดไปก่อนกัน <laughs> ครับ ครับเรื่อยๆ ผักหอมผักหอมเอา
กินไม่เป็น ถ้ามันลงน้ำจิ้มแล้วถึงกินเป็น
เอาเลย อีกหน่อยหนึ่ง มันก็ใส่ลงไป คลิปหน้าสิพาไปกินกุ้งล่องเรื่อง กุ้งไม่ได้ใส่บ่หูแต่ว่าสิพาไปกินริมล่องเรื่อง กินกุ้งดีกว่าอยากกินกุ้งแล้ว หมึกก็กิน เนื้อก็กิน อยากกินกุ้งแล้วดิป่ะ กุ้งแช่น้ำปลา แซ่บ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วป่ะ ยังไงมึง ไม่กิน อิ่มแล้วก็ได้
จะข้ามวัน
เอาแน่เอาแน่เอาแน่
เอาก่อน
เอาให้มันนั่นแน่
เอาอีก เหงื่อตกเลย
แซ่บจนน้ำหูน้ำตาไหล พี่น้อง แซ่บพี่น้อง บ่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับ หลานว่าอิ่มแล้วลูกก็ว่าอิ่มแล้ว
กินหลายไปได้เกิด
คันมักกะกดติดตามเด้อพี่น้อง กด ลุงคำ
อิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอ
เนี่ยยังอยู่แตงเครื่องน้อยแล้วกินแตงหมดก่อน คันมักก็พ้อกันคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ลุงคำพากิน Channel มากินกับลูกกับหลานมื้อนี้ กินอิ่มแล้ว กดติดตามไว้นะครับ มื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ